นั่นแล้วเห็นเปล่าโอ้โห
โอ้โห
แม่มาอยู่บนต้นไม้อะตัวเบ้อเร่อเลยนะชา
เห็นหรือเปล่าแม่มันอยู่บน
ถ้าลูกช้างเดินพลาดทีเดียวลูกช้างตกลงไปในน้ำลึกๆแน่พ่อว่า โหน่ากลัวมากน่ากลัวมาก โอ้ยน้ำป่าไหลหลากมารอบนี้นะครับ ทำเขื่อนพังเลยตลิ่งก็พังด้วยดู น้ำเซาะตลิ่งหายไปเลยเมื่อกี้น้ำป่ามานะโอ้โหเพียบเลยนะ นี่นะชาขานะชาขา ฮะอะไรนะ
ให้พ่อใส่สไปเดอร์
สไปเดอร์เหรอไหนอะ
ไปเด้อนั่น
โอ้ยจริงด้วยนะ แมงมุมมันมีไข่ด้วยอ่ะดูสิ มีกี่ขาเนี่ย1 2 3 4 8ขา มันน่าจะหนีน้ำป่าไหลหลากมานะน้ำท่วมเลยนะ โอ้น่าสงสารมันมากเลย ดูน่าสงสารไหม หนีน้ำท่วมมา แมงมุมมันหนีน้ำท่วมมาเนี่ย
แต่ชาบอกว่า spider ลูกแล้วแม่มันอยู่ไหนอ่ะ
สไปเดอร์ลูกเหรอ ลูกมันเหรอ
แม่ไปหาอาหาร
แม่มันไปหาอาหารให้ลูกใช่ไหมอ๋อ
โอ้ แล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาไหมล่ะลูกมันจะกลับมารับลูกไหม
นู่นไงนู่นไงนู่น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  มันพ่นใยเกาะกิ่งไม้นั่นแล้วเห็นเปล่าโอ้โห
โอ้โห
แม่มาอยู่บนต้นไม้อะตัวเบ้อเร่อเลยนะชา
เห็นหรือเปล่าแม่มันอยู่บนต้นไม้ใหญ่นู่น
โอ้โห แม่มาอยู่บนต้นไม้เลยลูก มันชักใยอยู่นี่ไงมันทำรังไว้ข้างบนเนี้ยเห็นปะเดี๋ยวมันจะชวนลูกมันขึ้นไปอยู่ด้วยนะ มันจะเอาลูกไปขึ้นไปอยู่ด้วย ลูกมันหนีน้ำป่าไหลหลากมาเดี๋ยวมันจะพาลูกไปหนีไปด้วยขึ้นอยู่ข้างบนด้วยใช่ไหม เห็นป่ะนะชาเห็นใยแมงมุมป่ะน่ะข้างบนน่ะเห็นป่ะ เห็นแล้วป่ะเห็นใยแมงมุมป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้
โอ้โห วันนี้น้ำแรงนะครับเด็กเล่นน้ำไม่ได้ดูเล่นได้นิดเดียวไม่กล้าให้ลงเยอะกลัวจะไหลไปกับน้ำเหมือนพี่ตุ๊กแก ไหลไปทางนั้นอ่ะ <laughs> น้ำแรงน้ำแรงวันนี้งดเล่นเอาขาแตะๆได้ลูก โอ้นะชาดูสิ ลูกช้างกำลังเดินข้ามน้ำตกใหญ่เลยอะ โอ้โหถ้าลูกช้างเดินพลาดทีเดียวลูกช้างตกลงไปในน้ำลึกๆแน่พ่อว่า โอ้น่ากลัวมากน่ากลัวมาก ลูกช้างเดินไปแล้วลูกช้างเดินไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินไปเดินไปลูก โอ้ลูกอย่าตกนะ โอ้ลูกช้างเดินไปแล้วลูกช้างเดินไปแล้ว ลูกช้างเดินข้ามน้ำตกได้แล้วเย้โอ้ยเก่งมากเลย